ผมเตรียมเอกสารมาปึ้งหนึ่งเนี่ยไปจ้างทีม construction ทีมเลยนะทีม consultant มา บอกผมทำ cost benefit เขื่อนมาเสร็จแล้ว เขื่อนหนึ่งนะครับในภาคเหนือ วิเคราะห์มาสมมติอาจารย์ลองนึกภาพตัวเองนะ อาจารย์เป็นครม.กำลังจะอนุมัติโปรเจกต์ผม ผมบอกว่าเขื่อนผมเนี่ยให้ประโยชน์หลายอย่าง มี cost มี benefit บวกลบกันแล้วเนี่ยโทษเอาใหม่ เขื่อนผมเนี่ย ให้น้ำเพื่อการเกษตรนะ แล้วก็ผลิตไฟฟ้าด้วย แล้วยังส่งเสริมการท่องเที่ยว มีผลตอบแทน net NPV จ้าง อะไรนะอาจารย์มสอะไรของอาจารย์นะมสทเลย นสทนะ ให้นสทวิเคราะห์ความคุ้มค่าเนี่ย ได้มา 1,300 ล้านบาท NPV ครม.อนุมัติหน่อยได้ไหมนะครับ ซึ่งถ้าเกิด งานวิจัยเขียนไปอย่างนี้นะ เกษตรก็ได้ ไฟฟ้าก็ได้ ท่องเที่ยวก็ได้ ผลตอบแทนเน็ตแล้ว ประโยชน์ก็คือ value added 1,300 ล้านบาท เสนอเข้าครม.ยังไงครม.ก็อนุมัติ ก็มัน benefit มันมากกว่า cost ซึ่งทำอย่างเงี้ยผิด แล้วเราก็จะโดนเจ้าของโครงการหลอกอย่างนี้อยู่เรื่อยๆ เพราะมันดูไม่ออกอ่ะ มันพอถามว่าทำไมดูไม่ออก เนื่องจากโปรเจกต์เนี้ย มีผีกระสืออยู่ 3 ตัว ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร มันมั่วกันอยู่ในมุ้งเดียวกันเนี่ยนะ นี่ถามยังไงที่จะดูว่าให้โปรเจกต์นี้ตกลงมันยังไงกันวะ ก็คือเราต้องมองว่าโปรเจกต์เนี่ยนะ มันมีเป็น component นะครับ เป็นหลายองค์ประกอบ แล้วก็สังคมจะมองว่าเฮ้ยองค์ประกอบยิ่งเยอะยิ่งดี แหมโครงการนี้เป็น multi purpose dam damn you <laughs> คือมันได้ทั้งเกษตรไฟฟ้าการท่องเที่ยวอ่ะประโยชน์ต้อง 1,300 เกิน cost ตั้งเยอะยังไงมันก็คุ้มที่จริงผิดนะครับ วิธีการคืออย่างนี้ เราต้องให้เขาแตกองค์ประกอบพวกนี้ออกมา แล้วดูว่าแต่ละองค์ประกอบเนี่ยมีมูลค่าเท่าไหร่ เพราะว่าอะไรมันอาจจะมีองค์ประกอบบางอันที่มันเป็นตัวถ่วง แล้วมันซ่อนอยู่ในนี้ แล้วมันมองไม่เห็น เช่นว่าอย่างนี้นะ ถ้าให้ทำเขื่อนเพื่อเกษตรอย่างเดียว NPV เท่าไหร่ กรมชลไปคำนวณมาใหม่ 700 ถ้าเขื่อนไฟฟ้าอย่างเดียวเท่าไหร่ 1,500 แล้วถ้าเกิดท่องเที่ยวล่ะ ติดลบ เพราะการท่องเที่ยวมันเฮงซวย ถ้าเกิดเกษตรไฟฟ้ารวมกัน เอาแค่2อย่างนะ เป็นไงครับ 1,500 ล้าน มากกว่านี้ แต่ถ้าเกิดนี้ดูข้ามๆไปนะ เกษตรท่องเที่ยวนี้ไม่เอา เพราะฉะนั้นประเด็นคืออย่างนี้ เอา 4 มาเทียบกับ 7 นะ ก็แสดงเห็นว่าถ้าผมเอาการท่องเที่ยวออกเนี่ย NPV เพิ่มขึ้นจาก 1,300 เป็น 1,500 เพราะว่าการท่องเที่ยวเป็นตัวถ่วงในโปรเจกต์นี้ แต่เจ้าของโครงการอยากเอาการท่องเที่ยวเข้ามา เพราะว่าน้องเมียเป็นเจ้าของบริษัทท่องเที่ยว ขอแฝงเข้ามาด้วยคน จะได้มาทำสนามกอล์ฟขาดทุนช่างหัวมันเงินจังหวัดไม่ใช่เงินฉัน เพราะฉะนั้นการที่มีโครงการขนาดใหญ่แล้วมีประโยชน์หลายอย่างเนี่ย เราจะต้องระวังว่ามันไม่มีตัวแอบแฝงที่เป็นตัวที่เป็น economic loss แต่แอบเอาเข้ามาด้วยนะครับ แล้วเวลามันแอบเข้ามายังมันดูไม่ออก เพราะว่ามันทำให้ NPV เนี่ย ยังดูเป็นบวกอยู่ แต่มันบวกน้อยไปหน่อย ซึ่งคนจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเวลาเราเจอโครงการที่มีหลาย component เนี่ย เราต้องบอกเจ้าของโครงการว่าพี่เอากลับไปอีกทีได้ไหม ลองทำมาเป็น step step แต่ว่าไม่ต้องให้ไล่เขาทำทั้ง7 option นะ มันก็เกินไป อาจจะบอกพี่ทำมาสัก3 option ได้ไหม เช่นเกษตรอย่างเดียว เกษตรไฟฟ้า เกษตรไฟฟ้าท่องเที่ยวแล้วดูซิว่าตรงไหนมันมากที่สุดเอาตรงนั้น แล้วเราก็จะเริ่มเห็นว่าในพวกเนี้ยใครเป็นผีใครเป็นคนนะครับ มันก็จะค่อยๆสะท้อนออกมา นี่ก็เป็น สิ่งหนึ่งที่เวลาเราเจอโครงการที่มีเป็น multi function เนี่ย มันชักเริ่ม <laughs> ไม่ค่อยสบายใจ นะครับ <coughs> นอกจากนั้นก็ โอเค แค่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะตรงนี้เดี๋ยวชักเริ่มเยอะแล้ว ที่เหลือๆก็หาเวลาไว้พูดกันวันหลังนะครับ
วันนี้ดิฉันได้ตั้งหลายหัวข้อแล้ว
ต้องเอาไปค่อยๆเขย่าเขย่าดู เขย่าให้เหมือนกับบิดคำถามนิดนึง บิดวิธีหน่อยนึง ถ้าเอาจากที่เราทำกันในตาราง 3 อันเมื่อเช้าเนี่ย ผมก็จะถามว่าแล้วปัญหามันอยู่ที่ไหน เพราะชุมชนเขาอาจจะ happy ไม่ต้องการนักวิจัยมายุ่งเขาอยู่เขาดีอยู่แล้ว ไม่ประเมินทำไมนึกออกไหม
เขาบอกว่า นโยบายของรัฐเนี่ยทำให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่ง เมื่อมันกัดเซาะชายฝั่งแล้ววิถีชุมชนที่เคยอาศัยชายฝั่งอยู่เนี่ยมันเปลี่ยนไป
ปัญหา
เปลี่ยนเข้าใจแต่มันมีปัญหาป่ะ
แล้วปัญหาวิจัย
อย่างชีวิตผมก็เปลี่ยน ผมเคยอยู่บ้านเมืองไทยหน่อย เดี๋ยวนี้ผมเป็นฝรั่งมากขึ้นเพราะผมไปโตอเมริกา แล้วมันไม่เห็นมีปัญหา เพราะฉะนั้น
ก็ดิฉันก็ถามเขาคล้ายๆกันว่าเขาแล้วเขาตอนนี้เขาใช้มือถือหรือเปล่าขี่มอเตอร์ไซค์หรือเปล่านุ่งกางเกงยีนหรือเปล่าเขาบอกว่าใช่
คือพวกนี้กินใจนะ วิถีชุมชนเปลี่ยนเนี่ย คือ มันทำให้นักวิจัยรู้สึก hurt แต่ชาวบ้านเขาอาจจะไม่เดือดร้อนก็ได้ นึกออกไหม นักวิจัย hurt เพราะว่าเคยวิจัยชุมชนไง เดี๋ยวนี้มันไม่ให้วิจัยแล้ว มันได้ดิบได้ดีกันไปหมดแล้ว เพราะมันต้อง define ปัญหาให้ได้ว่า ปัญหามันคืออะไรอะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่า ชุมชนเนี่ยเขาฆ่าตัวตายมากขึ้นอันนี้เริ่มคุยกันได้แล้ว มีการพัฒนาเข้าไปชาวบ้านมียาเสพติดฆ่าตัวตายปัญหาทำแท้งมากขึ้นอย่างเงี้ย ค่อยมาถามคำถามกันต่อว่า เพราะอะไรสาเหตุคืออะไรมันถึงจะวิจัยกันได้
อันนี้อยากได้นะลำพูนฆ่าตัวตายมากที่สุดในประเทศไทย มันเกิดเฉพาะนิคมอุตสาหกรรมหรือมันเกิดเพราะอะไร
อย่างนี้ง่ายๆเลยนะครับคำถามวิจัยคือสาเหตุอะไรที่นำไปสู่การฆ่าตัวตายที่มากกว่าปกติที่จังหวัดลำพูนเนี่ย Basic Research Question เลย
อ่า
แล้วพอทำตรงนี้ได้แล้วค่อยไปคิดอย่างอื่นต่อสมมุติเรารู้สาเหตุใช่ไหมสาเหตุมาจากสมมตินะ สื่อทางอินเทอร์เน็ตไม่เหมาะสมคำถามคือแล้วเราจะไป intervene มาตรการไหนจะ effective มากที่สุดเพราะฉะนั้นงานสิ่งหนึ่งที่เวลาทำวิจัยนะเราอย่าไปกลัวความเท่อย่างเช่นโอ้ยเด็กนักศึกษาป.เอกชอบเป็นผมว่าอยากตีกระบาล <laughs> มันบอกว่าอาจารย์เรียนที่นิด้าเฮงซวยสู้เกษตรไม่ได้โอ้เกษตรเขา run โมเดลอาจารย์เด็กป.เอกเขาเก่งผมบอกโอ้ยเก่งไม่เก่งมันไม่ได้อยู่ที่ run โมเดลมันอยู่ที่การคิดโจทย์นึกออกไหมครับ เด็กผมไปอิจฉาเด็กอาจารย์ใช่ไหม <laughs> งานวิจัยเนี่ยมันจะเป็น layer อย่างสมมติอาจารย์มิ่งสรรทำลำพูนมีการฆ่าตัวตายเราไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น งานวิจัยอันดับแรกต้องเป็นแบบเชิงพื้นฐานไปก่อนแม้กระทั่งอาจจะเป็นเชิง descriptive ทำตารางง่ายๆตายกี่คนตายที่ไหนตายเมื่อไหร่อ่ะนี่ชิ้นที่หนึ่ง จะไป run CGE ไม่ได้หรอกเพราะมันยังไม่มีคำถามอะไรเลย <laughs> ก็ต้องทำ descriptive นะเพราะฉะนั้นการทำ descriptive ไม่ใช่สิ่งที่ผิด เป็นถ้าเราทำในช่วงที่มันเหมาะสมกับสถานการณ์มันก็ต้องทำพอ descriptive เสร็จอันที่2ก็ไปทำ regression อันที่3ก็ไปทำ CGE นะเพราะฉะนั้นทีนี้พอถึงเวลาที่งานวิจัยมันพัฒนาไปถึงระดับ CGE แล้ว นัดมาบอกว่าหนูอยากทำลำพูนแต่หนูอยากทำ descriptive มันเกินเวลาไปแล้วเพราะความรู้มันพัฒนาไปถึงจุดนู้นแล้ว เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่ใช้เนี่ยหรือความลุ่มลึกมันต้องขึ้นอยู่กับ state of knowledge ด้วยว่ามันไปถึงไหนนะครับ มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเก่งไว้ฉัน CGE ตลอดเกินไป หรือไปว่าคนที่เขาทำ descriptive ว่าเฮงซวยมันก็ไม่ได้เหมือนกัน โอเคไว้เจอกัน วันพฤหัส
ก็เวลากินข้าวก็ถามกันเองก็ได้นะคะหรือถาม